เหมือนเดิมนะมีเฉลยแบบฝึกหัดเผื่อคนวิดีโอ มาใหม่เออเฉลยแบบฝึกหัดอยู่ในกลุ่ม Facebook สเต็ง
สวัสดีครับ
ใช่เปล่าวะ
มาใหม่
สองทับสองห้าหกศูนย์เออแล้วก็ อ่ามี Facebook พี่อันนี้ Facebook กลุ่ม ใครยังไม่ได้เข้าก็เข้าไปด้วยน่าจะเข้าแล้วทุกคนไหม ไม่เข้าดิ
อ๋อยังไม่เข้าไม่ต้องเข้า
<laughs> ทันอยู่ยังเข้าทันอืม
สรุปเล็บกรุ๊ปก่อนเพราะว่าไปแล้ว
แล้วก็ มีปัญหาก็ถามไลน์มาได้สมมุติถ้าใครลืมไปแล้ว
ไม่มีเรียนมาสองคอร์สยังไม่ได้ add พี่
เออ add ไลน์มาได้ถามได้ไลน์มาถามได้
รู้ว่าคำถามบางคำถามอะมันก็เป็นคนฝากมาถามเพราะมันบอกว่าขี้เกียจ add เฟซพี่อี้
<laughs> เออโอเค
น่าเกลียด
ไลน์มาได้ไลน์มันจะง่ายกว่าเนาะเหมือนเฟซบางทีมันมองไม่เห็นนะถ้าไม่เป็นเฟซ
add ไลน์ไปแล้วกันจะได้ไม่ต้อง
ใช่
add เฟซ
ครับประมาณนี้ซึ่งบทที่เราเรียนเราจะเรียนคอมจริงมันจะเรียนทั้งหมด หกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเจ็ดแปดเก้านะเนื้อหาหก เจ็ด แปดเก้าน่าจะเป็นสี่เรื่องนี้จริงจะมีสิบด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะตัดทิ้งทุกเทอมเลยเหมือนเขาจะสอนไม่ทันนะครับ
ใช่เขาบอกว่ามีตัดบทหนึ่งออก
น่าเหรอนั่นน่าจะเป็นบทสิบ
เอา
คือตอนแรกอ่ะเขาบอกเขาจะแจกใบคอร์สอะไรของเขาไม่รู้
แหละมั้ง แล้วก็
แล้วทีเนี้ยก็เลยไม่มีใครโจทย์ว่าเขาจะไม่ออกอันไหน
แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้แจก
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเขาก็บอกแหละตอนสุดท้ายอยู่ดีมันจะมันจะไม่ทันเนี่ยบทสิบเป็นเอ็นคือบทหกจะ บทหกจะเป็นลักษณะว่า
เออใช่
เป็น stress รวมๆกันละคือคือตอน midterm เนี่ยเราเรียน stress ย่อย stress normal stress แล้วก็มี shear torsion ใช่ป่ะมี bending stress เนี่ยเออบทหกจะเป็นการรวม stress ทั้งหมด รวมกันแล้วก็มีการ วิธีการรวม stress อ่ะในบทหกนะฮะแล้วก็บทเจ็ดจะเป็นการดีไซน์แล้ว เขาเรียกง่ายๆว่า combine นะ stress มี stress หลายๆอันมารวมกันแล้วก็บทเจ็ดจะเป็นเฉพาะเจาะจงในคาน ใน จะเป็นการดีไซน์คาน เป็นดีไซน์พวก จริงๆมันจะ intro ไปสู่ วิชาต่อไปมันจะเป็น Machine Design แต่เราไม่ได้เรียนไปจะไปคิดในมุมมองของ การออกแบบมันก็จะมีการดีไซน์จะมีคำว่า beam ขึ้นมา beam แปลว่า คานเออเราจะได้เจอบ่อยมี beam แล้วก็จริงจะมีการดีไซน์เพลาด้วย shaft ตัวนี้ แล้วก็จะลงลงลึกเรื่อง beam อีกทีหนึ่งก็จะเป็นอันนี้จะเป็นระยะ deflection ของ beam Beam คือคานเนี้ยอันนี้เป็นดีไซน์นี้ดีไซน์นี้คือเป็นการวิเคราะห์ว่า รับ load แค่นี้ไม่พัง เออแค่ไม่พังเนี่ยคือการดีไซน์คานละเป็นเชิงของ load แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เขา พิจารณาของคานก็คือ deflection deflection คือระยะโก่ง เพราะถ้าการโก่งปุ๊บมันอาจจะไปมีผลต่อวัสดุอื่นเออเช่นเป็นพวกเสาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นก็จะมีอีกอันหนึ่งบทแปดโดยเฉพาะเลยก็จะเป็น deflection แล้วก็บทเก้าจะเป็นเรื่องคอลัมน์คอลัมน์คือเสา ที่ถ้าจำ structure ได้ตอน static อ่ะ ถ้ามันรับแรง compress มันจะโก่ง แล้วก็มันจะเสียหายการโก่งคือเนี่ยบทเก้าคอลัมน์หรือว่าโก่งคำนวณหาแรงสูงสุดที่ไม่ทำให้โก่งยังไงครับ